ค่ะ อื้อหือ อื้อหือ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะโอ้โห สุดระทึก โอ้ โอ้น้ำมันไหลทางนั้นวะโอ้ย ค่อยๆนี่สิเฮ้ยเด็ดหวากันนะ
เอาเอาให้มันสุดเลยสิ
โอ้
มันต้องพิสูจน์ตัว
ที่ระทึกระทึกมันก็ทึกโคตร
มันสุดตัว มันคุ้มนี่บ่ให้เว้า คุ้มอีก
นักกว่านี้อีกบ่
โอ้ย คุ้มอีก รับสะเนือนแล้วแหละ
เสียนขี่รถอะไรเนาะ
หลายเสียงขี่รถ
ขี่รถไว้กันทุกคนเลย
ก็บ่ได้ไว้บ่ฮอดว่าสี่สิบ
นี่นะบ่ไหว
บ่ได้ฮอดว่าสี่สิบ
โอ้
เขาให้ไว้แต่ว่าผู้เขาไปฮอดพู้นแหละ
โอ้ ได้จังหวะ โอ้โห ทางนี้นี่ขี่รถขนาดนี้ มันย่านหมื่นบ่ได้เฮ้ย
มื้อนั้นบ่ได้ดอกก็ย้านมัน พ้อกันนั่นแหละ
เออเขามาปีนี้บ่แต่คนพาหลอก ปีบางหันนี่นะเขาอยู่มาตั้ง เขาอยู่ตั้งหลายมือ ตั้งสองอาทิตย์เว้นสิมีผู้ใดพาเขาไปหล่อใส่แต่ละมือแต่ละวันนั่งไปเผาเฮือน
ไปใส่ต้นเนาะ
เอ้าอลีปีบางหันนี่ว่าจะไม่ได้ไปใส่ เขาอยากไปเก่งกระต่ายนี่ก็ต้องพาลาน ลานเช้าที่ว่าอันนั้นแหละดูไอ้ครับบ้าน อันนั้นฮะ โอ้คอยดูมันต่างกัน
กลัวบ่
กลัวเลยเนาะกลัวใหม่สมัยเต็มโบราณ อะไรของงานค่ะ อื้อหือ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะ ความทรงจำ
แต่น้อยจนใหญ่จะได้ตะกี้ลงที่พี่
เอาลงไปอ๋อลงทางนี้เนาะ
อัดซ้ำอ่ะ ไล่ผ้าเจ้าอัดมีบ่ลงนี่บ่
เออ เออ โอ้กินเลี้ยงโยมเฮียนอีกนี่
มองได้เลย มองได้เลย
นี่เด้นี่เด้
นี่บ่
อืม อันนี้ห้องเฮียนเฮียนแต่น้อยจนใหญ่ โอ้เขาเล่นน้ำกันเลยเฮ้ย เดี๋ยวข้ามาจังใจตัว
แล้วชื่อจะอยู่บ่เลย
เจอ
<laughs> อย่าเล่าว่าชื่อเจ้า
บ่เสี่ยงเลย โอ้โห สุดระทึก โอ้ โอ้น้ำมันไหลทางนั้นวะโอ้ย ค่อยๆนี่สิเฮ้ยเด็ดหวากันนะ
เอาเอาให้มันสุดเลยสิ
โอ้
มันต้องพิสูจน์ตัว
ที่ระทึกระทึกมันก็ทึกโคตร
มันสุดตัว
โอ้โหข้างลุ่ม ครัวนี่เป็นครัวที่ขามทุกปี เท่เลยนี่ไร ไปสิไปเท่ได้อีก
ได้
น้ำกระท่วม
อ้าวถ่วงกันยามเละเท่ที่
ไม่งบบ่พอที่เฮ้ย แม่น้ำเซขัวขามเซ สุดยอด สุดยอด
ใช่
เห็นบ่ นี่แปลก หลายตาโอ้ มาแต่ไทยบ่นี่ โอ้ มาแต่ไทยบ่ หรือมาแต่ไส เอารถเขามาเป็นคันรถ ตั้งแต่สามสิบปีก็ยังคือเก่าเนาะหนทางนี่เนาะ
อ่ะ
เออ
อะไร
บ่ต่างเก่าเลยแม่
พิจารณาตาคนมันต่างเก่า
เออ
เหี่ยวไปไปแหละ
หน้าตาเหี่ยวอะไร แต่นนทางนี้คือเก่ามีแต่คนแล้วบ่ต่างเก่า มาแต่ละปียังคือเก่าเนาะ
โอ้บ่เห็นสนละพวกนั้น ไว้โว้
มาไหว โอ้
กันให้เขาพา
หนทางแบบนี้ขับรถ
กันให้เขาพาไปแก่งกระต่ายจักแก่งกระต่ายว่าเขาไปไหวเกิน
เข้าไป
ฮะ
พวกนี้เขาเคยไปไหน
อันนี้เขาไปไหวเกินนั่นนี่สิจักบ่เขาไปป่า
อยากแล้วตัวนี้เขาพูดแหละ
เขาจอดเขาจอดถ่าย นอนซ่องตื่น
มันจะเอาไว้จะมาไปไว้อันไหนเฮ้ย
อ๋อมัน
ฝนตกน้อยเดียวไปบ่ได้ฝนตกแห้งนี่แห้งไปบ่ได้กว่านี้ โอ้ ครับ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  โอ้ หนทางนี่สุดยอดแหละ ไปแข่งกระต่ายไปก่อน
ที่ว่าอันแม่คงว่าละผ้าเรางามนี่แหงกักตัว
ไหนทางอันตรายกว่านี้
เออ
นักกว่านี้อีก
ไป ไปถ่ายอยู่นะโอ้ยไงกลุ่มหมดแล้ว
ดิ
อ่า เป็นฝรั่งหมดแล้ว
เป็น <laughs> ไอ้มาพ้นมาตกกันพ้นตกไปบ่ได้เลย <laughs> ไว้ บ่ค่อยสิปานใด <laughs> ก็เรื่องนั้นก็เรื่องไทยคลิปนี้บ่ค่อยสิปานใด เอาขึ้นมา เราจะต้องการหาอีก ที่เลย ขนาดนั่งที่ยังพากันสิขี่แล้ว นี่แต่ว่ามันเป็นของโกโปรมันกันสั่นโทรศัพท์นี่ถ่ายบ่ได้ อ๋อ หมูมาปรับให้หมูนั่นแหละที่มา ว่าถ่ายเนี่ยได้วะ โกโปรคือกันซื้อแต่มาแพงมัน ของหมูราคาหมื่นปลายยังบ่ได้เป็นแนวใด สุดยอดมันก็ขี่รถนี่ สุดๆคนเก่งจนว่าสั่น ยังจะขี่รถไว
คือบ่
หนทางบ่ดียังขี่ไวจักเท่าใดวะ
คือบ่เอาสี่สิบ
บ่ถึงสี่สิบซ้ำเนาะ เออ
วันนั้นตับสั้นแหละเนาะ
บ่ถึงสี่สิบซ้ำบ่หนทางแบบนี้คนข่อยคนก็ขี่เศร้า ขี่แค่เศร้าก็พอแล้ว ทางกระดุกกระดิก อันนี้สี่สิบ สามสิบแปดสามนะสามสิบห้า มันจะได้ถึงสี่สิบสัก ยังกระโดดดึงดึง จอยกับพุทนดอกแนวนี้ ไม่ เออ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  แล้วแบบ ต้องตลอดกาล ที่ได้กี่ฝุ่นนะ เป็นปอดบำรุงปอดติ
อืม
ยานแต่ปอดบ่แข็งแห้งเนาะ
เออ โอ้ยบ่ได้เกิดบ่สิมาคงแหล้ว
โอ้ย บ่ได้คิดก็ควรจะเผื่อไว้ละวะ
เชื่อใจบ่เป็น
ฮะ
เชื่อใจบ่เป็น
โอ้ยมันคนละเรื่องกันละ สุเกี่ยวก็ไปหาแนวที่มันบ่คือดอกเออ แง่ของเมืองอะ โอ้ย ฮอดหนทางดีเลยเด้อบาดนี้ <laughs> เออมื้อแลงสิออกไปถ่ายอันนั้นก่อนผมอยากเข้าไหว้พระอ่ะ อยากไหว้พระ
อืมเขาว่าโรงเรียน อันนั้นจะ
เขาไหว้พระอีกคนเนี่ย
อันนั้นจะไปจังล้อ เด็กน้อยเด็กน้อยเขาอยาก ซื้อเครื่องพาไปโรงเรียนตัว
อ๋อมันคือซื้อเครื่องแล้วเนาะ พามาไหว้พระนี่เด้อ โอ้ยดอกไม้จะมันงามเนาะ โอ้ อยากไปลักถ่ายพวกเขา <laughs> สามตัวเนาะ
ฝากวัวก็ได้
โอ้โห สุดเลย โอ้
จอดทั้งหน้าหรือทั้งหลัง
ไม่กระไดนะ
แดด
พอตลาดเมืองคงเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะไปหาหลอกซื้อของก่อน น้ำอ้อยแซ่บๆโอ้
บ่ เดี๋ยวไปกิน
ดิ มากับลาน มากับลานมากับน้อง ห่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาเลาะซื้อของก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นาเด้อจ้า ดิ
เจ้ามี
โอ้ยปะดาปะดาปะดาไปไปไปตายก็ต้องเต็งอ่ะ ต้องออก ออกนะเต้
ฮะ
ฮะ
จะสิลงกับไผแหละ
โอ้โหไปใส่ต่อลงไปไหน ลงผู้เดียวคนนี้แหละ
สิลัก สิลักไปเบิ่งแหละ ลักไปเบิ่งดอก
จะมันจะจะเพิ่ง มันจะจะเกิ่งข่อยเนาะ
ฮะ
เจ้าก็อยากเบิ่งเขาปานนั้นบ่
อ้าว จับ
เด็ดเด็ดไทย โอ้สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยผมจะมีเงินให้แล้วบัดนี้
บ่มีติดหนี้ก็ได้ดอก
ยังจะมายิ้มเนาะยิ้มใหญ่อยู่บ้านบางทานนี่ มีความในใจแน่เลยนี่ เขากำลังไปแต่ว่าเอ้า กินข้าวกับบ่เอิ้นเนาะ โอ้ยกินข้าวกับบ่เอิ้นบัดนี้
เอา เอายังแต่งอยู่ว่ะ
จะเป็นเย็น อันนี้วัดเมืองคงเซโดนเด้อพี่น้องเอ้ย มาไทยให้เบิ่งมาไหว้พระก่อนกลับไทย โอ้นี่จะเป็นลายสัง อืมถ่ายนิ่งๆแบบนี้ใส่กล่องโทรศัพท์ก็ได้แล้วมั้ง นิ่งขนาดเลยวะ มาเลาะไหว้พระก่อนจะบ่ทันได้มีหยังเนาะ ยังบ่ทันได้ฮอดสงกรานต์เนาะ คันฮอดสงกรานต์นั่นคืออยู่สิมีคนอยู่ ส่งน้ำพองน้ำพระ
เป็นลายขึ้นเลย
อันนี้เขาให้เราขึ้นไปไหว้ได้บ่ ขึ้นไปกราบได้บ่เดะ
ขึ้นได้แต่อยู่นอกนะ
เขาในเอียนเดก็ได้เพิ่นเปิดประตูไว้
นี่ก็มีแต่ภาพเขาซิม
ซิมบ่น โอ้ ครูบาอันนั้นได้อยู่คงใหญ่ฮะ ครูบาดำบ้านพังทานฮะ แม่นบ่เราไปไสซะ
จังแล้ว
คือ คือบ่เห็นล่ะ เห็นครูบาคำไผว่าว่าเราอยู่บ้านพังทาน แม่เราอยู่
ว่าดำน้องจกนะบ่
แม่นติ ที่บ้านพังทานหั่นเด้ ครูบาดำองค์อ้วนๆ
แม่ น้องจกคือมีครูบาดำบ่มีครูบาเล็กบ่
ครูบาดำ นะอยากได้ดอกไม้อันนี้ไปปลูกนี่แหละคือสิงาม ดอกกระดาษ แต่กลิ่นบ่หอม
อ๋อ
บ่บ่หอม บ่เชื่อเจ้าก็ลองดมเบิ่ง
นี่คือว่าติดตอนใด คมกัน
เอ้า บ่นะข้อยบ่ได้เอาติดติดเองติ
โอ้
โอ้จะแม่นจะมาอยู่นำข้อยนะเฮ้ยเอ้า นิบ ข้อยสิประดับประดาอาจจะ เออสะอาดสะอ้างอีหลีเฮ้ย วัดบ้านบางทานก็งามใด มันเป็นยังสร้างใหม่เดะนี่ ไปติเราก็ไปทำบุญนำเพิ่นติซะ เจ้าภาพถวายผ้าไตรกฐินสามัคคี
คือวัดที่มีอุปกรณ์บริจาค
เราบ่มีธูปมีเทียนเราก็ไหว้ได้ โอ้ คือว่างั้นกูก็มาเด้
เพิ่นให้ถ่ายอยู่
ไผสิจับเป็นหยังถ่ายพระซื่อๆ
เรื่องเขาเกียกัน เออเชื่อว่ามันเขาก็ได้ถ่าย
อ่านให้เบิ่งอะ
รับผิดชอบความรับผิดชอบซื่อ
บ่ว่าติภาษาพระซื่อๆก็ห้ามถ่าย อืม
บ่ได้หา
เพิ่นบ่ได้ห้ามดอก ไปถ่ายได้ ไปไหว้พระไป ผู้สาวส่ำน้อยไหว้ก่อนแล้วก็ไหว้นำหลัง จะแม่นเย็นเนาะ สงกรานต์ปีที่แล้วก็มาบ่ เอาไปออกดีกว่า
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอโยธนังเตสีตังยาวนิพพานังสนังคัสสามิธัมมังอโยธนังเตสีตังยาวนิพพานังสนังคัสสามิสังฆังอโยธนังเตสีตังยาวนิพพานังสนังคัสสามิ ทุติยัมปิพุทธังอโยธนังเตสีตังยาวนิพพานังสนังคัสสามิทุติยัมปิธัมมังอโยธนังเตสีตังยาวนิพพานังสนังคัสสามิทุติยัมปิสังฆังอโยธนังเตสีตังยาวนิพพานังสนังคัสสามิตติยัมปิ พุทธังอโยธนังเตสีตังยาวนิพพานังสนังคัสสามิตติยัมปิธัมมังอโยธนังเตสีตังยาวนิพพานังสนังคัสสามิตติยัมปิ สังฆังอโยธนังเตสีตังยาวนิพพานังสนังคัสสามิ สัมพุทเทอัทวิสัญจะทวาทสัญจะสาสเกปัญจสตังสหัสสนินามามิสิรสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะทะเลนะนามามิหังนมกลานุภาเวนะตวาสพเพอุปัตเวอนิกันตรยปิเวรสันตุอเสสตุสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจัง จตุวิสติสาสเกทัสสะสตาสาสนินามามิสิรสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะทะเลนะนามามิหังนมกลานุภาเวนะตวา สัพเพอุปัตถเวอเนกอันตรายปีวินัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะมุตตรังสเตอัฏฐจตริสสสเกวิสติสตสสนินามามิสิลาสาเตสังธรรมัญจะสังฆัญจะทะเลนานามามิหังนมกลานุภาเวนะอันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกอันตรายปีวินัสสันตุอเส สะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมธัมมะธัมมัสสะสวากขาตัสสะวะเตนิทานะโมมาสังฆัสสะปิวิสุทธิสสะภวันตุเตสยมังคลานิสัจจังวิหยามติสัจจกวัตเกตุงวัตปิโลปิตามนังอติอัตตพุทธังปัญญปฏิปัสสลิโต สีตวะมุนินทุรันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานินันตุปนันตาพุสกังวิพุทธังมยติงปุเตนะเตละพุสเกนะธัมมปัญญตุเอตุปเตสาวิตินันสีตวะมุนินทุรันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานิ นันโทปนันทพุสขังวิพุทธังมยติงปุเตนะเตละพุสเกนะธัมมปัญญตุเอตุปเตสามิตินันสิตวะมุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานิทุกาติติพุสเกนะสุวัฏาตังพมังหิสุติสุติมิติปกาปิตานังยานาคเตนะมิตินันสิตวะมุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานิเอตปิพุทธสยมังคาราทกทายวัจโนตินาทินิสรเตมตติตวานานิกาวิวิตานิจุปัทวานิโมขังสุขังอติกัมมญาณโรสปัญโยมหากรุณิโก นาโทอิตายสัมภปานินังปุเรนตวะปารมิสภะปัตตสัมพุทธมตมังเอเตนะสัญจวเสนะหุนตุเตสยมังคลังสยันโตพุทธิยมุเลสกายานังนันติวัฒโน เอวังตวังวิสโยวิสยสุสยมังคลียปลาสิตาปลังกิสิเตปตวิปุกลิยปิสิเกสภะพุทธานังอากปตุปมุตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมตุจัสุยตังภุมัจจริสุปตกินัง กายกัมมังวาจากัมมังปะตะกินังปะตะกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะตะกินังปะตะกินานิกตวานาราพันตเท ปะตะคินเน ทานะปรมิสัมปันโนทานะอุปปรมิสัมปันโนทานะปรมัตถปรมิสัมปันโนมิตมเต กาลุนามุทิตาอุเบกขปรมิสัมปันโนอติปิโสภะคะวะศิลปรมิสัมปันโนศิลาอุปปรมิสัมปันโนศิลปรมัตถปรมิสัมปันโนมิตมติกาลุนามุทิ
แขนพี่น้อง
โยติตังเอตังปฏิหายะทิสะสุนัง
อืม
เน้นมาก
อืม
สังฆทานเศรษฐี วิสังสนังสุขังปฏิทิสยา